ใครกำลังมองหากาแฟสมุนไพรเล็กแนะนำกาแฟสมุนไพรเห็ดแจ่มใสนี่เลยค่ะ ทีแรกเลยก็คิดนะว่าไอ้เห็ดใส่ในกาแฟมันจะอร่อยเหรอ เขาจะเป็นแบบนี้นะทุกคน1ซองมี 10 กรัม ห่อใหญ่ ๆ อย่างนี้นะคะ มี 20 ซอง น้ำตาลน่ะน้อยกว่า 1 กรัมเองนะทุกคน และในนี้นะคะเขาก็จะมีสารสกัดนำเข้าของโสมจากเกาหลีด้วย แก้วเดียวนี้อยู่ยาวๆกันเป็นวันไปเลยค่ะ ใครที่ชอบกาแฟอาราบิก้านะเล็กแนะนำตัวนี้เลยเป็นแบบอาราบิก้าเบนหอมเนียนมากหอมอร่อยกำลังดีเลยค่ะ ไม่ขมไม่เฝื่อนปากมาก กาแฟสมุนไพรเห็ดแจ่มใสนะคะ เขาก็จะมีส่วนผสมของเห็ดแชมปิญอง เห็ดหอมถั่งเช่า เห็ดยามาบูชิตาเกะ เห็ดหลินจือกระชายดำ ใบแปะก๊วย และเจียวกูหลานสูตรไม่มีน้ำตาลด้วยนะคะ สูตรน้ำตาลน้อยกว่า 1 กรัมอีกนะทุกคนในเนี้ย และที่สำคัญราคาคือดีมาก ตะกร้านี้เป็นตะกร้าแท้ของบริษัทเลยนะคะ ใครสนใจนะ กาแฟสมุนไพรเล็กแนะนำกาแฟสมุนไพรเห็ดของแจ่มใสเลยค่ะ